ไป แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอส่วนใหญ่ <coughs> จะเช็คแบบ เอ ซี voltage ไอ้นี่ก็ใช้ ดี ซี voltage เอ ซี ก็จะใช้ เหมือนกับยี่ ยี่สิบสอง สอง เอ่อ เค วี ที่ใช้ใช้งาน สิบสามจุดแปด กับ คูณสอง ก็เท่ากับ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ถูกป่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดหก บวกหนึ่ง เป็น ยี่สิบแปดจุดหก โวลต์ เค วี อันนั้นก็จะมีหม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์แยกออกมา แต่อันนี้เขาเขาไม่ใช้ อาทิตย์ชาร์จแล้วเหรอ นะนะ ที่ถ้าทารุจัดก็ล่วง